สวัสดีครับผมวันนี้กับผมนาย ADMINKAO นะครับ วันนี้นะ มาต้อนรับอีเวนต์ใหม่นะครับที่เข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานก้าวไม่ว่างนะครับผม ก็เลยมาทำวันนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่แบบอาจจะล่าช้านะครับ ก็ เริ่มแรกนะครับนี่ครับเห็นไหมเข้ามาจะเห็นตามนี้นะครับ โอเคนะครับผม โอเคก็จะเห็นตามนี้เนาะแล้วก็นะครับ เนี่ยไปเล่นนะครับก็เนี่ย play event นะครับกดไปเลยนะครับ เป็น Crownsreach นะครับมันเป็นแลบด้วยนะเห็นเขาบอกว่า มันมีแบบ เขาเรียกอะไร ทำแลบถึงแรง10แล้วมันจะมีของสวยเยอะแยะเลยนะครับ ก็น่าดูนะครับว่าของสวยนั้นมันจะสวยจริงเปล่าที่เขาว่าไหมนะครับ โอเคเจอ Drakath แล้วครับ ยืนสะเท่เลยนะครับผมโอ้โห เท่จังวะ quest รับจากตัวไหนเนี่ยนั่นตัวนี้เนาะนี่โอเค lab shop นะครับผมมาดู item ก่อนแล้วกัน ก็ยังยืนยันเป็นเหมือนตรงนี้เป็นเหมือนแบบของเดิมนะครับ หรือเปล่ามันเหมือนกับอันนู้นเนาะ เนี่ย ใช่นี่มันเหมือนเดิมเลยนี่นะ น่าจะเป็นแบบน่าจะเชื่อมเดียวกันนะครับ ผมยังไม่ได้ทำ Chaos นะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไร Chaos มัน <laughs> ยังทำ story ไม่ถึงนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเนาะ นี่ Chaos นี่เราต้องซื้อเป็นของ Chaos ก่อนนะครับ นี่ โอเคซื้อเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะสามารถ ทำอะไรได้เนี่ย <laughs> มันเป็นการแบบย้ายฝั่งนะครับนี่เป็นของ Chaos นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะแป๊บนึงนะครับ เรามาสำรวจกันก่อนเลยแล้วกันครับสำรวจแมปก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้จะมี quest นะครับให้ทำเอาเป็นข่าว Chaos นะครับแลบนะครับ เดินดูอันอย่างนะ สำรวจแมปก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมแมปมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผม ดู shop สิ เมลิต้าเมลิเทียนะ เมลิเทีย อ๋อก็ถือนี่สวยนะ ถือคู่อะ ชุดนะครับ แล้วก็ เราจะคุยกันนะครับเผื่อมีอะไร โอเค ดูแบบก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เอา ครับดูสับก่อนนะครับ พวกยานะครับ เคยเหมือนกันนะผม
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life.
เคยทำนะครับ
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right.
ไข่ครับ8 ฟองนะครับ
Feels right.
โอเค สอบนี้ยังล็อกอยู่นะครับ
That it feels right.
มาลงมาแล้วครับก็
This is just for us now. We know I ain't
อ๋อมาเจอเนี่ยนะตัวนี้นะครับผม
I don't call them back, girl.
แล้วกลับไงเนี่ย
Down, we gon' have a
เอาเฮ้ย
I just wanna know what you gonna
กลับยังไงอ่ะ
That ain't gotta say a word. I know what's up.
อ๋อ
Have it all. Watch me rip it up.
โอเค
You got me feeling
ตอนแรกนะครับมันไม่ใช่จะเป็นอย่างนี้นะผมเลยงง มาดูเนี่ยครับเพราะว่ามัน Quest Story มันอยู่ไหนอ่ะ ผมอยากรู้เนี่ย
Charging, you go and come
มันไม่มี Quest Story เหรอ
see you and I way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can
นี่แล้วหัวหมุนด้วยนะครับผมนี่ของใหม่ครับเอามาซื้อเล่นได้นะครับ 1,000 AC นะครับ ภายแล้วหัวจะหมุนด้วยนะครับ นั่นโคตรเฟี้ยวเลยเก้มาก คราวนี้ story จะทำที่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> หรือมันไม่มี story มันไม่มี story วะ แบบ story มัน ที่ไม่รับจากตัวนี้ครับมันรับจาก ตัวหนึ่งอ่ะมันเปลี่ยน NPC ตัวนั้นออกไปอ่ะ คราวนี้เลยไม่รู้ว่าไอ้ quest story มันยังมีอยู่หรือเปล่า
So right, so right, so right.
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.
นะหน่อยนี่ครับผมนี่ <laughs> เฮ้ย ใครอยากได้ก็ต้องมาทำแล้วนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผม Chaos นะครับแรง10นะครับ เป๊ะหน้านี่เท่แต่เป็นส่วน 1,000 AC คือจะหมุนนะหมุนจะเท่นะผม เฮ้ได้เวลาทำแล้ว มาเดี๋ยวสอนทำด้วยว่าทำยังไงนะผม ไหนก็รีวิวแมปนี้ละ นี่คือ ทันเนอร์ ตีเอาไม่ใช่ค่าไม่ได้ค่าตัวนี้เหรอ โอเค มา พร้อมอยู่แล้ว พร้อมยังเนี่ย <laughs> มาซอมบี้กูนะครับผมซอมบี้กู มาแบบแรกนะครับผมอันแรกก็คือซอมบี้กู ซอมบี้กูนี่เขาให้ฆ่าซอมบี้นะครับผมซึ่งซอมบี้มันอยู่ไหนวะ <laughs> แบบนี้มีซอมบี้ด้วยเหรอ โอเคครับผมก็ มันไม่ได้อยู่ในแบบนี้นะครับผมเราต้องไปตีแบบอื่นนะครับแบบ Shadow Fall นะครับผม สามารถกดมาได้หรือพิมพ์ได้เลยนะครับ ก็ Shadow Fall ก็กดตรงนี้ครับผม เนี่ย นี่ครับก็ที่ Shadow Fall นี่ครับ โอเคแล้วก็นะครับ ไป เดินไปตรงนี้นะครับ นี่ตรงไหนวะนี่ อ้าวเข้าไม่ได้เหรอ เข้าได้ เดินมาเลยนะครับ ตีเนี่ยซัม Angry Zombie นะครับผม ตีให้ครบ8ตัวนะครับ ตีครบ8ตัวนะครับ โอเคแล้วก็อัน Interface นะครับ Interface ทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ นี่ตีคร่าวๆนะผมไม่ส่ง quest ให้ดูนะครับ เพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับผม นี่ครับ Interface ก็นะครับแล้วก็คำว่า Talk นะครับแล้วก็ Whoop นะครับผมเฮ้ย ใช่เหรอไม่ใช่ อ้าวให้ข้อมูลผิดพลาดก็ไม่คือตอน เองไม่ใช่อย่างนี้นี่ โอ้ย ทำผิดพอทีขออภัยครับ งง มันให้คุยกับตัวเนี้ยมันให้คุยกับ NPC คนเนี้ยครับแต่ว่า น่าจะไม่ใช่ นะ อ้าว อ้าว ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ งงแป๊บ มันให้กลับไปเป็นที่นอนนะ เราต้องตีไอ้พวกนั้นเสร็จก่อนเนาะ ลองตีสัก8ตัวดู ผมเพิ่งมาทำนะ ผมยังไม่รู้เหมือนกัน เพิ่งเล่นแมปเลยเนี่ย เพิ่งดูแมปเลย เข้า ตี จบไป มันให้คุยกับคนนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไม่มีให้ขึ้น มา interface อะ โอ้โห มี3ตัวด้วย มันดึงยีตี3ตัวด้วยอะ โอเค มาเสร็จแล้วก็ถึงเวลาต้องไป เดี๋ยวต้องสวิตช์เปลี่ยนเป็นของมันก่อนวะ เนี่ยเอาได้ละ interface นี่ครับ ตอนต้องตีให้เขา8ตัวนะครับ ผมก็แล้วผมก็งง เอ๊ะทำไมมัน ไม่ได้เหรอ งง โอเค ก็ได้แล้วครับผม ได้ ก็เดินไปเลยครับ ส่ง quest นะครับ โห ถึงก็ lag ทีเดียว นี่ครับผม quest 2นะครับ มาดูกันว่าทำอะไรนะครับ interface เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม แต่เป็น scorpion โอเคนะครับผม ทีนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าไปของทางสวาไฮเว่นนะครับผม ไปทางคาร์เทลนะครับ ตีตัวนี้นะครับผม คาร์เทล เนี่ย มันมีตัวเดียวเหรอวะ ตัวนี้นี่สุดเลยนะ <laughs> มีทั้ง8ตัวนะเนี่ย โห ผมอย่างตัวนี้นะ โอ้โห ตาย แย่แล้ว ถ้าผมไปอย่างตัวนี้แย่แล้ว โอเคนะผม ก็น่าจะโผล่มาอย่างละตัวนะ โอเคตีครบนะครับ ในเมื่อเราตีครบ8ตัวแล้วนะครับผมก็ เดินมานี่ครับ หาพระราชานะครับองค์ราชาแล้วเก็บสมบัติ อินเทอร์เฟซนะครับผม เป็นอันเสร็จนะครับ มาเทียบระหว่าง2 quest นี้ผมว่า quest บน ไวกว่านะเพราะ quest บนมันเป็นซอมบี้แล้วมันมีหลายตัวครับแต่ quest อันนั้นอ่ะมันได้แค่ตัวเดียวเองอ่ะมันช้ากว่า เห็นได้ชัดเลยเนาะ สุดท้ายนะผม สุดท้ายนะครับก็ ตัวสุดท้ายนะครับที่เราไปสำรวจ map นะครับมีไหม <laughs> โอเค ตัวสุดท้ายนะครับที่เราไปสำรวจ map นะครับ ก็ที่มันตกไปในหลุมอ่ะนั่นแหละตัวนั้นนะครับ ตีตัวนี้ครับ สำหรับแบบคนที่แบบมีขาแบบตีโหดไง แล้วแบบว่าอยากตีทีเดียวจบเนี่ยก็ <laughs> ตีตัวนี้ได้เลยนะครับผม มันตีเบาจัง ได้เป็นถ้า damage ป้องกันของมันเยอะมั้ง ใช่ ใครมีอาวุธดาบ ที่เอาไว้แบบต่อสู้กับ Chaos ก็เอามา ใช้ได้นะครับ โอ้โหไม่ตายทันทีแล้วให้ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ทำ quest ของอันนี้นะครับให้เสร็จนะครับก็เป็นอัน จบคลิปแล้วเนาะ มารีวิวแบบใหม่นะครับ มันคืออะไรอ่ะมันคือเป็นปลาไหลเหรอ <laughs> หรือเป็นงู ก็สำหรับคลิปหน้านะครับก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการรีวิวนะครับไม่ใช่รีวิวดิเป็นEP หาของในเกมนะผม คลิปหน้าเป็น หาของในเกมนะครับ แล้วก็พี่หน้าจะเป็นเกี่ยวกับ การเนี่ยครับทำ อะไรอ่ะทำ หาของนะ สำหรับคนที่อยากจะให้หาของอะไรนะครับก็ อยากรู้ว่าของชิ้นเนี้ยมันทำยังไงอะไรยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับก็ผมก็จะมาอ่านนะครับแล้ว ไหนที่ตอบได้ก็จะตอบนะครับผม โอเค บางครั้งก็อาจจะตอบภายในคลิปหน้านะครับ เขาต้องดูทุกคลิปนะเนาะว่าคอมเมนต์คุณผู้ชมผมจะตอบ ในคลิปหน้าหรือเปล่านะครับหรือก็ตอบนะในคลิปหน้าถ้าไม่ตอบในคลิปหน้าอาจจะตอบในคอมเมนต์นะครับ ส่วนของชิ้นไหนที่แบบ อยากได้เลยอยากรู้นี่แลหรือยังพี่อยากได้มันสวยมากเลยอะไรเงี้ยก็มาบอกกันได้ครับเดี๋ยวผม ดูให้นะครับว่าแลหรือยังนะครับผมส่วนที่การทำก็ ถ้ามันน่าสนถ้าแบบ อยู่ที่ผมนี่แหละว่าผมจะหยิบยื่นเอามาทำให้ท่านผู้ชมดูไหมนะก็ ลองดูติดตามนะครับใน EP ต่อไปนะครับ ชอบก็กดไลค์ครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คนจะได้แบบมาดูกันเยอะๆเนาะ กดแชร์อะไรเงี้ย คนจะได้ดูคนจะได้มาสนใจนะครับจะได้มา ได้มีเพื่อนเล่นเกมนี้ด้วยนะครับจริงไหม โอเคเสร็จแล้วนะ กดที่ตัวลูกตานะครับ300โอเคเสร็จร้อยนะครับผม สำหรับ quest เบื้องต้นนะครับ นี่มันก็แบบ Chaos Final นะครับ อันนี้เป็นผมจะกดดูเฉยๆนะว่าเผื่อแบบ มันจะเชื่อมโยงด้วยกันนะครับ เผื่อแลบมันเป็นแลบเดียวกันนะ ใช่จริงด้วย โอเคนะครับก็ ถ้าถามว่าทำแลบนะครับทำอันไหนเดียวกันผมว่าทำอันนี้ดีกว่านะครับ กลับมาทำนี้เถอะจริง จริงเลยไวกว่าด้วย เนี่ย ตี6ตัว เนี่ยตี6ตัว น่าอะไรมากเลยจริงๆ ตี6ตัวเรียบร้อย เสร็จเหมือนกัน แต่ใครที่อยากจะปั๊มก็มาปั๊มนี้ครับอันนี้คือที่ผมรับมานี่คือเป็น quest วันนะครับ ใช่เป็น quest ประจำวันนะครับ ได้ 5,000 เลยนะได้ทีคือเริ่ม up เลยนะครับผม นี่แหละไวกว่าเยอะไหม เอาให้ เอา เนี่ยไวกว่าเยอะเลยอ่ะ นะเสร็จละ ส่ง quest แนะนำนะมาทำอันนี้ดีกว่านะผม เพราะแลบก็อันเดียวกันครับ นี่ครับโอ้โหขึ้นแล้วทั้ง3นะครับผม เนี่ยไวกว่าด้วยจริงไหมโอเคงั้นก็ ทำนี้กันนะครับแนะนำนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับ